สวัสดีค่ะ เด็กหญิง Warinton Khadee วันนี้จะมานำเสนอรายงานเรื่อง การศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับสุนัขจิ้งจอก จากวรรณคดี กาพย์ห่อโคลงประพาสธารทองแดงค่ะ สุนัขจิ้งจอกมีหลากหลายสายพันธุ์ มีความแตกต่างในสีขน ขนาด และพฤติกรรมของแต่ละสายพันธุ์ สุนัขจิ้งจอกมีขนาดตัวแตกต่างกันตามสายพันธุ์ โดยทั่วไปมีความยาวลำตัว สี่สิบถึงเก้าสิบ เซนติเมตร น้ำหนักเฉลี่ย สองถึงสิบสี่ กิโลกรัม หูมีขนาดใหญ่ ช่วยในการระบายความร้อน และได้ยินเสียงเหยื่อจากระยะไกล จมูกไวต่อกลิ่น ช่วยในการล่าและค้นหาอาหาร สุนัขจิ้งจอกมีสายตาดีในที่มืด และการได้ยินมีความไวสูง สุนัขจิ้งจอกเป็นสัตว์ที่สามารถปรับตัวได้ดี จึงพบได้ในหลายภูมิภาคทั่วโลก สุนัขจิ้งจอกมีความสามารถปรับตัวต่อภูมิอากาศได้หลากหลาย สามารถปรับตัวอยู่ในพื้นที่ชานเมือง หรือในเขตเมืองได้ มักพบใกล้พื้นที่เกษตรกรรม สุนัขจิ้งจอกเป็นสัตว์กินไม่เลือก โดยอาหารหลักได้แก่ สัตว์เล็ก ผลไม้ เมล็ดพืช และแมลง การล่าเหยื่อใช้ประสาทสัมผัสการดมกลิ่น และการรับฟังที่แม่นยำ โจมตีเหยื่อด้วยความรวดเร็ว และการกระโดดจับ โดยส่วนใหญ่สุนัขจิ้งจอกมีพฤติกรรมโดดเดี่ยว แต่จะอยู่เป็นคู่หรือกลุ่มเล็กๆ ในช่วงฤดูผสมพันธุ์ ฤดูผสมพันธุ์ส่วนใหญ่เกิดในฤดูหนาว ตัวเมียตั้งท้องประมาณ สี่สิบเก้าถึงห้าสิบห้า วัน และให้กำเนิดลูกเฉลี่ย สองถึงหก ตัว ลูกสุนัขจิ้งจอกจะอยู่ในโพรงจนกระทั่งอายุประมาณ สี่ สัปดาห์ สุนัขจิ้งจอกเปลี่ยนสีขนตามฤดูกาล ลดการใช้พลังงานในช่วงฤดูหนาว สุนัขจิ้งจอกมีบทบาทในการควบคุมประชากรของสัตว์เล็ก ช่วยลดความเสียหายต่อพืชผลทางการเกษตร สุนัขจิ้งจอกกินผลไม้และเมล็ดพืช ซึ่งเมล็ดเหล่านั้นจะถูกขับถ่ายออกพร้อมมูล ช่วยในการกระจายพันธุ์พืช ภัยคุกคาม การสูญเสียที่อยู่อาศัย การตัดไม้ทำลายป่า การขยายตัวของเมือง และการเกษตรกรรม ส่งผลให้ที่อยู่อาศัยของสุนัขจิ้งจอกหายไป สุนัขจิ้งจอกในบางสายพันธุ์ต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ การอนุรักษ์ เช่น การไม่ตัดไม้ทำลายป่า และในวันนี้หนูขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ